สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Kanimiso นะครับผม ในวันนี้เดี๋ยวเราจะพูดถึงกันนะครับเกี่ยวกับการสอบครั้งที่ สามสิบเจ็ด ของเกม Blue Archive กัน ซึ่งการสอบในรอบนี้จะมีกฎประมาณไหนบ้าง มีตัวละครไหนที่น่าใช้งาน เดี๋ยวเราจะไปเริ่มดูกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับภายในคลิปนี้ เรามาเริ่มกันที่อย่างแรกครับ ข้อมูลในการสอบรอบนี้คือการสอบคุ้มกัน อยู่ในช่วงวันที่ สิบสอง จนถึง สิบแปด สิงหาคม พื้นที่ในรอบนี้จะเป็นพื้นที่กลางแจ้งก็ศัตรูนะครับจะเป็นสีฟ้ากฎการสอบนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณลงในระดับที่ สาม จะมีกฎข้อที่ หนึ่ง ถ้าคุณลงในระดับที่ สี่ จะมีกฎข้อที่ หนึ่ง และข้อที่ สอง นะครับ เรามาดูกันที่กฎข้อแรกกันนะครับสำหรับกฎข้อที่หนึ่งเนี่ย ในกรณีว่าทีมของเรามีการ run skill ที่มีค่า cost น้อยกว่า หรือเท่ากับ สอง จะมีการทำ damage ใส่หุ่นของฝั่งเราด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ทันที ซึ่งในเคสตรงนี้นะครับ มันนับรวมถึงการที่คุณมีการใช้งาน skill ต่างๆ หลังจากที่มีการลด cost ไปแล้วด้วยนะ ฉะนั้นอันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ พยายามหลีกเลี่ยงการใช้งาน skill ที่ค่า cost สองให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเอง สอง นักเรียนฝั่งเราจะได้รับ buff พลังโจมตีตามสัดส่วนของ เอช พี ของตัวหุ่นของฝั่งเรา ยิ่งเหลือเยอะทีมของเราก็จะได้รับ buff พลังโจมตีเพิ่มเติมขึ้นเยอะด้วยนั่นเองนะครับ ฉะนั้นอันนี้ก็จะสอดคล้องกันนะ ถ้าเป็นไปได้พยายามหลีกเลี่ยง การใช้งาน skill ค่า cost ที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ สอง เพื่อให้ เอช พี ของหุ่นของเรามีเหลือเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเอง และจะทำให้เราสามารถได้รับ buff พลังโจมตีเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนั่นเองนะครับ ถัดไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตัวอย่างนักเรียนสำหรับการใช้งานย้ำว่าเป็นแค่ตัวอย่างสำหรับกลุ่มนักเรียนที่จะใช้งานในรอบนี้นะ ก็จะมีตามนี้ครับ damage ในรอบนี้ผมจะหยิบขึ้นมาให้ดู สี่ ตัวด้วยกัน ก็จะมีอย่างเช่นโฮชิโนะคอมแบท โคฮารุชุว่ายน้ำ ชิโรโกะเทอร์เรอร์ ฮินาตะ ตัวละครเหล่านี้สามารถใช้งานได้นะ แต่สุดท้ายก็ไปดูตามไอเดียของเรานะครับว่าเราเหมาะในการใช้งานแบบไหน อย่างเช่นฮินาตะเงี้ยก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับการใช้งานมากขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดว่าใครขาดตัวละครนู่นนี่นั่นไป แล้วต้องการจะใช้ก็สามารถหยิบมาใช้งานได้ ตัวลดเกราะนะครับเป็นตัวเลือกในการหยิบมาใช้งานได้ แต่ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้เช่นกัน ก็จะมีอย่างเช่นมิเนะเรซาหรือฮานาโกะชุดว่ายน้ำเป็นต้นนะครับ healer จะมีหรือไม่มีก็ได้เช่นกัน โดยตัวอย่างที่ผมหยิบขึ้นมานะครับก็อย่างเช่นมารีไอดอลหรือโคฮารุเป็นต้นนะครับส่วนตัวละคร support ก็ตัวละครหน้าเดิมๆนะครับที่คุณสามารถหยิบมาใช้งานได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณสังเกตนะครับตัว support ส่วนใหญ่ที่ผมหยิบมาแล้วถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่ต้องกดใช้ skill นะจะมีค่า cost อยู่ที่ สาม หรือมากกว่าทั้งนั้นเลยนั่นเองนะครับผมอันนี้คือตัวอย่างนะครับสำหรับตัวละครที่มีการใช้งานเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการตีจริงดีกว่านะครับว่าจะมีการตีแบบไหนกันบ้าง ซึ่งผมจะเล่นออกมาให้ดูเป็น สาม แบบ สาม สไตล์ด้วยกัน แล้วก็นำไปปรับใช้นะครับผมอ่ะเรามาดูตัวอย่างการสอบแล้วกันนะครับในรอบนี้ ก็เดี๋ยวผมจะเล่นในรูปแบบที่ง่ายที่สุดให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ นั่นก็คือการใช้งานลุงโฮคอมแบทนั่นเอง ซึ่ง comp ที่ใช้นะครับ ขอตัวลด cost ตัวหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นอุยหรือจะเป็นเซอาก็ได้นะครับ ใช้คิสกิใช้อาโกะในการเล่นแล้วก็เชโนกับชุนใช้ในการทำเกี่ยวกับเรื่องค่า cost ต่างๆนั่นเองนะ วิธีการเล่นเล่นยังไงเราไปดูกัน แต่อันนี้เรียกได้ว่าง่ายที่สุดเลยนั่นเองนะครับสำหรับการสอบในรอบนี้
目標確認。
อ่ะเปิดมานะครับลด cost ไปก่อนเลย
今回だけですよ。
จากนั้นรอเวลาครับรอค่า cost ไปก่อน โจมตีแล้วตามด้วยการ buff เข้าไปแบบนี้ ลด cost ไปหนึ่งทีครับ แล้วก็โจมตียัดเข้าไปอีกหนึ่งที แบบแรกง่ายที่สุดครับ อันนี้คือเป็นตัวอย่างสำหรับการเล่นนะ ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ใครที่ต้องการจะเล่นทีมลุงโฮก็ใช้แบบนี้ ซึ่งลุงโฮเนี่ยเราก็สามารถไปยืมเพื่อนได้ไปอีกหนึ่งทีมด้วยเช่นกัน แล้วก็จัดทีมให้มันมี comp อยู่ที่ประมาณนี้ การเล่นต่างๆมันจะง่ายมากๆ แต่ว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะมีการเล่นเป็นหลายๆแบบออกมาให้ดูด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้มีลุงโฮจะได้สามารถนำไปปรับใช้ได้นั่นเองนะ เรามาดูแบบที่สองกันบ้างนะครับ ซึ่งแบบที่สองเนี่ย อันเนี้ยถ้าเทียบกันมันก็อาจจะเล่นยากกว่านิดนึงนะ เมื่อเทียบกับการใช้งานลุงโฮนะครับ ซึ่งผมใช้เป็นโคฮารุ ใช้ตัวลดเกราะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮานาโกะ มิเนะ แล้วก็จะใช้อารูเดรสในการ buff นะครับผม แล้วก็โคทามะฮารุกะอะไรแบบนี้ก็ใช้ในการเร่งค่า cost กับการ buff ต่างๆนั่นเอง ซึ่งอันนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นทางเลือกในการใช้งานแล้วกัน ในกรณีว่าคุณไม่ได้ปั้นหรือว่าคุณไม่มีตัวละครเหล่านี้ก็ลองปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับไอเดียของเรา ไม่ว่าจะเป็นตัวละครในการลดเกราะตัวละครในการทำ damage อะไรแบบนี้นะ ก็สามารถนำไปปรับใช้กันได้นั่นเองนะครับ
緊張しない。ありがとうございます。
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูแนวทางการเล่นแล้วกันนะครับ แต่อันเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณจะทำคะแนนดีๆมันก็ต้องไปรีหาครุงหาครีอะไรประมาณหนึ่งนะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะเล่นแบบนั้นนะ อ่ะเริ่มมานะครับ เดี๋ยวผมจะทำการลดเกราะของศัตรูไปก่อนเลยแบบนี้นะครับ buff ให้โคฮารุครับ
悪くない提案ですよ。
โจมตีเข้าไปแล้วต่อด้วยการ buff อีกทีแบบนี้นะ
許さない、許さない、許さない。
อ่ะแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการ ลวกเข้าไปอีกทีครับ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้โคฮารุในการโจมตีเข้าไปอีกหนึ่งรอบ อ่ะจากนั้นนะครับศัตรูยังไม่ตายนะ อันนี้เราก็ต้อง run damage ต่อกันไปนะครับ
ちょうだい。エンカウント。リンクします。誰がそこにいていいと言ったんです。
อ่ะเรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับสำหรับการใช้งานโคฮารุนะ กับการสอบในรอบนี้ พร้อมกับทีมในการลดเกราะต่างๆนะครับ ก็ลองไปใช้เป็นตัวอย่างได้เช่นกันกับทีมประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะไปที่ทีมสุดท้ายกันบ้าง ทีมสุดท้ายจะไม่ได้เล่นคล้ายๆกันแบบนี้ละกัน มันจะเป็นการตีเป้าเดี่ยวนะครับ นั่นก็คือชิโรโกะเทอร์เรอร์นั่นเอง เรามาดูตัวอย่างทีมสุดท้ายกันบ้างนะครับ ก็ทีมสุดท้ายที่ผมมาใช้จะเป็นการใช้งานชิโรโกะเทอร์เรอร์นะครับ แล้วก็ใช้ตัวละครในการ buff โคฮารุใช้ในการ heal ขึ้นมานะครับ แล้วก็ฮิมาริใช้ในการ buff เป็นหลักนั่นเองนะ ส่วนวิธีการเล่นเล่นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวเริ่มมานะครับ ผมจะทำการกด skill ลุงโฮไปก่อนเลยนะ ตามด้วย skill ของทางชิโรโกะเทอร์เรอร์นะครับ อ่ะเดี๋ยวงี้ผมจะทำการ heal ให้กับหุ่นไปด้วยก่อนนะ
もったいないですね。
การเล่นตรงนี้ครับก็คือเดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่เคลียร์ไปทีละตัวนี่แหละ มันสามารถเล่นได้เช่นกันนะ ไม่จำเป็นว่าเฮ้ยคุณต้องรีบเคลียร์เร็วขนาดนั้นนะครับ คือถ้าเกิดว่าตัวละครคุณไม่พร้อมคุณก็เล่นแบบนี้ไปก็ได้เช่นกันนะ ไม่ต้องไปฝืนอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ
私のじゃないから。
เนี่ยครับก็ค่อยๆสอยไปทีละตัวทีละตัวแบบนี้นะอันนี้ก็เป็นหนึ่งทางที่คุณสามารถใช้ในการเล่นกับการสอบในรอบนี้ได้นั่นเองนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างสำหรับการสอบแล้วกันนะกับการจัดทีมเป็นสามแบบสามสไตล์นะครับถ้าเกิดว่าส่วนตัวผมอยากจะให้เราเล่นในรูปแบบของการที่ใช้ลุงโฮคอมแบทเป็น damage สองทีมส่วนหนึ่งทีมเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเล่นสบายๆคุณมีการปั้นชิโรโกะเทอเรอร์ไว้ก็ลองจัดทีมประมาณนี้ก็ได้นะครับไอเรื่องตัวละครต่างๆอย่างเช่นพวกตัวซงตัว sup ต่างๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องจัดให้เหมือนผมก็ได้นะอันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเอามาให้ดูเท่านั้นนะครับและให้มันเป็นแนวทางสำหรับการเล่นของคุณว่าเฮ้ยการเล่นแบบนี้มันก็สามารถเล่นได้นั่นเองนะครับผมอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการสอบในรอบนี้ถ้าเป็นไปได้ไงรบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถจะไปในคอมเมนต์ได้เช่นเดิมนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ